สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานของแขนกลอัตโนมัติควบคุมด้วยบอร์ด Arduino Leonardo นะครับผมสำหรับแขนกลตัวนี้นะครับผมก็จะถูกตัดขึ้นมาจากอะคริลิกนะฮะสีแดงครับขนาดความหนาประมาณ 3 มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ประกอบไปด้วยตัว servo motor นะครับขนาด 1.5 กิโลกรัมทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับโดยแต่ละตัวนั้นก็จะประกอบอยู่ที่ข้อต่างๆของตัวแขนกลนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น servo motor เหล่านี้นะครับก็จะกินไฟประมาณ 5 โวลต์เองครับแต่ว่ากระแสค่อนข้างสูงทีเดียวก็คือประมาณทั้งหมดนะฮะกินประมาณ 1.5 ถึง 2 แอมแปร์ด้วยกันนะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ supply ที่ค่อนข้างดีนิดนึงนะครับผมสามารถจ่ายกระแสได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม สำหรับตัวอย่างโครงงานในที่นี้ผมก็จะเป็นส่วนของแขนกลตรวจจับจับวัตถุนั่นเองนะครับในที่นี้นะครับผมเราจำลองเป็นวัตถุก้อนสีดำทรงกลมนะฮะ ก็จะจับ จากที่หนึ่งนะฮะก็คือที่ต่ำนะฮะแล้วก็ไปปล่อยบนที่สูงนะครับผมซึ่งตัวก้อนวัตถุนี้นะครับก็จะปล่อยถูกบนที่สูงแล้วเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าพื้นลาดเอียงสีขาวๆที่เห็นดังภาพตรงนี้นะครับก็จะทำให้ก้อนวัตถุดังกล่าวซึ่งเป็นทรงกลมเนี่ยไหลลงมาเบื้องล่างอีกเช่นกันนะฮะทำให้แขนกลนะครับลงไปหยิบเก็บขึ้นมาตามที่เห็นในภาพตอนนี้นะครับผมซึ่งวนกันไปอย่างนี้ตลอดเวลานะครับผมถ้าเกิดว่าตัวแขนกลนะครับ จับวัตถุได้ครบ 10 ครั้งเมื่อไหร่ครับผมก็จะมีการรีแลกแขนนะครับก็คือมีการยืด หรือว่ากางตัวของแขนกลออกนั่นเองแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานั่นเองครับทำให้ เห็นประสิทธิภาพแล้วก็เห็นสภาวะการทำงานของแขนกลได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ สำหรับตัวบอร์ด control นะครับผมเราก็จะใช้บอร์ด Leonardo Arduino นะฮะ กับบอร์ดนะครับ Sensor Shield V5.0 ครับเป็นสำหรับการ interface กับตัว Servo Motor นะครับเนื่องจากว่า Servo Motor ของตัวโครงงานหุ่นยนต์ตัวแขนกลตัวนี้นะครับผม ก็จะกินกระแสที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะก็เลยต้องใช้บอร์ดแยกนะครับแล้วก็แหล่งจ่ายไฟแยกนั่นเองนะครับก็คือแหล่งจ่ายไฟสำหรับเลี้ยง servo motor ทั้งหมด 7 ตัวนั้นก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 2.5 แอมแปร์นะครับแล้วแต่ว่า load ที่เราต้องการจับนั้นมีน้ำหนักมากขนาดไหนนะครับผม ถ้า load ยิ่งมากก็ต้องกินกระแสมากเช่นกันครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ที่เราเขียนเข้าไปครับจะเป็นส่วนของการควบคุม servo พร้อมๆกันทั้งสิ้น 7 ตัวนะครับผมเพื่อทำการ ให้มันทำงานนะสัมพันธ์กันจนเกิดการเคลื่อนที่ของระบบแขนกลที่ใช้ในอุตสาหกรรมโดยทั่วไปนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ แต่ในนี้เราได้ยกการทำงานของแขนกลที่อยู่ในอุตสาหกรรม ซึ่งอาจจะหาดูยากนิดนึงนะฮะมาอยู่บนโต๊ะทำงานของเรานี่เองนะครับ ตรงส่วนนี้ครับผม ครับสายไฟที่เห็น ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับตรงนี้ก็เป็นสายส่วน control ของตัว servo motor นั่นเองนะครับ ในที่นี้เราก็จะจำลองให้ตัวแขนกลนะครับจับวัตถุขึ้นมานะฮะ1ชิ้นครับแล้วก็เอาไปปล่อย นะฮะ กับที่บนอยู่ที่สูงนะครับแล้วก็ตัววัตถุก็จะเกิดการไหลลงมาเบื้องล่างอีกเช่นกันแล้วก็แขนกลก็จะ วนไปเก็บอีกเช่นกันครับแต่ว่าอาจจะมีเลยล็อกบ้างนะครับผมก็หยิบให้มันนิดนึงครับผมแล้วก็รอดูการทำงานครับ ก็จะค่อยๆลงมาเก็บตัววัตถุตรงส่วนนี้นะฮะ ครับผม ซึ่งตัวคีบนะฮะหรือว่าตัวมือจับนะฮะก็จะมีส่วนของตัว servo motor ตัวเล็กๆ อีกหนึ่งตัวนะครับทำหน้าที่ในการหมุนคีบหรือว่ามือจับนะฮะ ให้วัตถุนั้นอยู่นิ่งอยู่กับที่นะครับผมแล้วก็ปล่อยลงมานั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นี่ตัววัตถุก็จะอยู่บนล็อกที่เราได้ทำเอาไว้นั่นเองทำให้ตัวแขนกลนะครับ วนออกไป จับหรือหยิบขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับตรงส่วนนี้ ทีนี้ผมก็จะเป็นส่วนของการเขียนโปรแกรมในการควบคุม servo ให้ทำงานสัมพันธ์กันนะฮะจนเกิดการเคลื่อนที่ของแขนกลที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองในที่นี้เราใช้บอร์ด Leonardo นะฮะของ Arduino นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นี่คือ step การเคลื่อนที่ของตัวแขนกลนะครับ ที่เราได้สาธิตการทำงานของระบบแขนกลในตรงนี้นะครับนี่ครับผม แมป <laughs> สำหรับการควบคุมตัว servo motor นะครับ ก็จะอาศัยสัญญาณที่เป็น pulse นะฮะระหว่าง 1.5 millisec จนถึง 2.5 millisec นะครับ ซึ่งพันต่างๆ เหล่านี้นะครับผมก็จะทำให้หรือว่าเป็นตัวระบุนะฮะจำนวนองศาของ step motor ที่จะทำการหมุนไปนั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้ง่ายครับในการควบคุม แต่ว่าการเขียนโปรแกรมให้ servo motor ซึ่งมีลักษณะการขับเป็นสัญญาณพันที่สัมพันธ์กันอย่างอิสระนะฮะเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดว่าทำบนไมโครคอนโทรลเลอร์ธรรมดาครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีของ Embedded สมัยใหม่ครับ ก็ให้กำเนิดบอร์ด Arduino ขึ้นมาครับทำให้เราสามารถใช้ library servo.h นั่นเองครับผมมาทำการ include แล้วก็เรียกนะฮะเป็น class servo ขึ้นมาเรียกใช้งานได้ทำให้ตัวนะฮะบอร์ด Arduino ของเราทำงานคล้ายๆกับว่า multitasking ในการกำเนิดสัญญาณ pulse แต่ละ channel เพื่อเอาไป drive ตัว servo motor ได้อย่างสัมพันธ์กันและพร้อมๆกันโดยที่ไม่มีการติดขัดนะครับ ครับในขณะนี้นะผมตัวแขนกลได้ทำงานครบ 10 รอบแล้วนะครับ ก็จะมีการ ยืดเส้นยืดสายนะฮะหรือว่า relax ขึ้นมานิดนึงนะครับ นั้นตัว มือจับนะครับ ก็จะทำการหมุนนะครับ รวมถึงยืดเข้ายืดออกนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ นะฮะ ครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมครับ แล้วก็ ครับวนไปเก็บตัววัตถุที่อยู่เบื้องล่าง อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมตรงส่วนนี้ นะ ก็จะค่อยๆ step ลงไปนะครับผมตรงนี้เราสามารถควบคุมการเขียนมอเตอร์ servo ให้สามารถเคลื่อนที่ได้ช้าหรือเร็วได้ตามต้องการ แล้วแต่ว่าซอฟต์แวร์ของเราจะ delay มากหรือ delay น้อยขนาดไหนนะครับ แต่บางครั้งบางงานครับไม่ต้องการอะไรที่มันเร็วมากนะครับผมเราก็ ใช้ delay มากหน่อยนะทำให้ servo motor เนี่ยหมุนช้าลงนั่นเองทำให้การทำงานเนี่ยมีความนุ่มนวลแล้วก็ smooth นั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ ถ้าเกิดว่าเขียนด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ธรรมดานะครับ การเขียน servo ที่ทำงานพร้อมๆกันนี้อาจจะต้องใช้ timer ในการกวาดสัญญาณนะฮะ แล้วก็การวิ่งของ timer นี้ต้องละเอียดถึงขนาด 1 millisec นั่นเองครับ ซึ่งทำให้เขียนแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขียนไม่ดีจะทำให้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยทำงานช้าได้นั่นเองครับ แต่ว่าเนื่องจาก Arduino นะครับมี library สำเร็จนะฮะทำให้เราง่ายต่อการเขียนโปรแกรมในส่วนนี้ครับทำให้การควบคุมเครื่องจักร ที่มีความสัมพันธ์กันหลายระบบเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นะครับ อันนี้ก็คือบอร์ด Arduino นั่นเองครับตรงส่วนนี้ จะเห็นว่าแหล่งจ่ายไฟจะแบ่งเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนของ USB แล้วก็ส่วนของ power 5 โวลต์นะครับตรงนี้ แต่ว่าในที่นี้ เราใช้ พร้อมกันหมดเลยก็คือต่อพ่วงแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์ทั้งเลี้ยงทั้งไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino ครับ รวมถึงตัว Servo Motor ทั้งหมดนั่นเองครับ งัด อันนี้ด้านหลังของคุณครับ จะเห็นว่าสวยงามครับ ตัวชิ้นงานครับผมก็จะประณีตนะครับ ถูกออกแบบมาด้วย SolidWorks นะครับ แล้วก็เอาไฟล์ SolidWorks นะครับที่ได้นะครับไปยิงเลเซอร์นะครับทำให้เกิด เป็นตัวส่วนประกอบของแขนกลขึ้นมา จะเห็นว่าตัวขอบเนี่ยก็จะมันวาวอย่างนั้นเนื่องจากว่าเป็นการตัดด้วยเลเซอร์ ซึ่งทำให้งานออกมาประณีตแล้วก็ คงทนถาวรมากกว่าการตัดด้วยมือนั่นเองครับตรงส่วนนี้ สำหรับท่านคนไหนนะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับโครงงานแขนกลตัวนี้นะครับ ก็ยังสามารถดัดแปลงเอาไปใช้กับการควบคุมผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้ครับ หรือควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตที่ใดๆบนโลกก็ได้ครับ โดยเราเขียนฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปนะครับจะต่อผ่าน LAN Wi-Fi หรือว่าบลูทูธก็ได้เช่นกันครับ หรือถ้าเกิดให้มันไฮเทคหน่อย ก็ควบคุมผ่านระบบ Android ผ่านแท็บเล็ต ตระกูล Android นั่นเองก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วแต่ว่าเราจะไปผูกกับระบบไหนแล้วก็พัฒนาเป็นอย่างไรนะฮะ ดังนั้นตัวแขนกล นั้นก็จะเป็นโครงงานที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกโครงงานหนึ่งทีเดียวนะครับผม ตรงส่วนนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจรับทำโปรเจกต์ไมโครคอนโทรลเลอร์เขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตนั่นเองนะครับ ครับผมวันนี้ผมขอจบการนำเสนอและการอธิบายวิธีการทำงานของชุดทดลองแขนกลจับวัตถุอัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้นะผมสำหรับวันนี้สวัสดี